วันนี้เราพาเจ้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า มาขนข้าว บ้านพ่อเจม พ่อตาพ่อตา ได้ ร้อยกว่ากระสอบดีแล้วที่เอาคันนี้มา ถ้าเกิดไม่ได้เอาคันนี้มานี่แย่เลย เพราะคันนี้เป็นรถคอกสูงใส่ได้เยอะ เจ้า เอ็น พี อาร์ ติดพวงมาลัย power เรียบร้อยนะครับเหมาะจริงๆกับงานแบบนี้ เหมาะมาก <coughs> สวยๆเดิมๆบางๆ ผมก็งงกันนะว่าขับรถยังไงไม่เคยชนเลยนี่ เจ้าของคนเก่า อายุเจ็ดสิบแล้วมั้งคนเก่า ผมแจ้งมเจ็ดเก้าไว้แล้ว ที่แรกว่าจะรื้อกระบะออกแล้วก็ทำเป็นรถเข็น ก็เลย ไม่ทำดีกว่าเสียดายรถ ก็เลย เอาฮีโน่คันนั้นทำแทน คอกไม้สวยๆ เดิมๆ ดูไม้ข้างล่าง กิ๊บเลย ดูเหล็กรองก็สี เอาเดิมครับเอาเดิม เลื่อนเรียบร้อยวันนี้ครับ เขากลางเลยเจ๊ แบบมันลมบ่นี่มองยานี่ <laughs> บ่ลมนะ <laughs> ลมบ่ โอเค เดิมๆกิ๊บเลยนะอันเนี้ย ของเดิมฟิล์มเดิมดูเลยร่อนออกแล้วเนี่ยฟิล์มเดิม สามสิบปีที่แล้ว ยี่สิบเก้าปีไหมคันนี้ปี แจ้งจดปี สามเก้า ปีสุดท้ายสั่งลุย หน้าปัดระมงระไมขึ้นหมดเลยไม่น่าเชื่อ รักษาไว้ได้ยังไงเนาะ พื้นนี่มันผับผับเลย เดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้ สั่งลุยเทนะ ผมเบรกไม่ไหว หลัง เอา กำมะลอไปรัดรถสิบล้อเมื่อวานหลังดอก แวววับเลย เป็นไง ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเกิดมาเพิ่งเคยเห็นคันแรกนี่แหละดู สวยกิ๊บ เฮ้ยมีร่องรอยหนูด้วยว่ะ ตามขอบประตู กิ๊บ เอ๊ะผมว่าในนี้มีหนูแน่เลย ดูประตู ดีเซล Direct Injection บางหมด
โอ้แม่นว่าว่าแม่นมันนะแม่นจังได๋หั่นดอก ช่วงว่ายี่สิบสองแม่
สวยกิ๊บ ติดตั้งพวงมาลัย power ใหม่ นี่ ปกติไม่มี โอ้โหหนัก นี่ติดใหม่ครับ เบาวิวเลย หัวบางๆบางๆเดิมๆ ไม่หมดแดง ไป เราจะถอยออก กลับไปทางเดิมโอ้ รถไถผู้ใดว่าจอดอยู่ทางโน้น ผู้เฒ่าไปน้ำไผ่ล่ะ
เขาว่าอีปล่อยให้ขี่รถข้างหน้าครับ
เอ้แล้วขี่มอไซค์มาสิ
ครับ
เสียงยังหรอหมดแดง
นี่ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใหม่อยู่ป่ะ ไม่ไม่ไอ้ถอยห่างเกินไป อย่างจะต้นคูนไร ได้เหยียบไม่ โอ้ยเหยียบเสาหัวจน เหยียบมุมเสาหัวพอดี เดี๋ยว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 ตกหลุม หลุมเอียงวะ ขาดโซกวะ
งานครับ
แม่ง เกือบไปแล้วไปห้อง เอาถุงของมาใส่ข้างหน้าหลายผด ไป ทางแคบครับ ทางแคบมาก ซอยเข้านาเจเอ็มแคบมาก อึบ อึบ โอเค โอเคครับ